อันนี้คืออิหยังก็เลย
เสื้อห้องไห้พี่น้อง
เสือห้องไห้ สบายดีสบายดีตอนดึกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เที่ยงคืน ได้ไปใส่เลย
อันนี้เขาเจ้าซอยซีนเขาก็ซอยซีนแล้ว
หังก็แล้วโตหนึ่งเนาะ
ล้มงัวสองโตพี่น้อง
แม่น
และอันนี้ตัวที่สอง
เฮ็ดไว้แต่กลางคืนเพราะว่า
อันนี้ตัวนี้แล้ว ตัวหนึ่งแล้ว
อยากนอนแล้วก็ไปนอนเนาะ แจ้งแล้วก็ตื่นมาเฮ็ดเวียกอย่างอื่นต่อเด้
แจ้งมาก็ตื่นเฮ็ดเวียกยังสิได้เช็ดโต๊ะเช็ดตั่งแล้วก็กางเต็นท์แล้วก็ยังสิห่อโต๊ะห่อตั่งอีกเด้ ยังเวียกหลายนะก็เลยขาตอนกลางคืนก็เลยล้มกลางคืน
มีแต่เคยคนกันเองผู้เขาเจ้าขาอยู่ว่างผู้พี่น้อง ผู้ อาสิบ่ได้ไปดอกเนาะ
แล้วพี่น้อง
เจ้าเนาะเขาเจ้าอัน ครัวแล้วเนาะ
ข้าวบุญพี่น้อง
สิมากินเฮาสิมาซอยจุกินกลางดึกพี่น้อง
ซ้ำแล้ว
ป้าดเอากระซ้ำจะไปใส่หยังแน่นี่
เที่ยวให้ อันดับแรก พอ
<laughs>
เอาแต่ตัวแสบ
ผู้อยากกินย่อย่อเด้
ฮะ
อย่อ30 กีบนั้น เอามาปิ้งแล้วก็เฮาสิกินซอยจุกันตอนดึกเนาะพี่น้อง ฝนเช้าแล้วก็ลงมาเลย ไฟอยู่บ้านยังบ่มาพี่น้องเพราะไฟ อิหยังก็ผ้าหมอแบงเนาะ อยู่บ้านนะ ไฟฝนแห้งพี่น้อง2 ชั่วโมง
ผ่าแตกพี่น้อง
ผ้าแตกผ้าแรงเบิ่งแต่คลิปจะรอกินเบิ่งแต่คลิปเฮากินข้าวนะทั้งกินทั้งปบ <laughs> หมูก็ตากฝนพี่น้องเอ้ย2 ชั่วโมงเนาะ มันตกถึงนะ
2 ชั่วโมง
แม่นเดี๋ยวสิ ไปลกคนนำหญ้าเพราะว่า เอาไก่มาเฮ็ดไก่ควันมันบ่พอ มันสี่โตเนาะเอามาแต่สอง
ไปสิไปพูดแล้วใช่
ไม่สิเอาไปมันบ่
ฮะ ซอยซี้นพี่น้อง
สาวยังได้เฮ้ยบ้านน้อยเฮ้ยโจด
ขา งัวเถิกตัวนี้
สาวยังในบ้านน้อย
เสื้อน้องไห้มันอยู่ในบ่อนใดอ๋อ
ชูน
ช่วงเอิก
โอ้ยกูก็ลอย
ช่วงเอิกนี่แหละพี่น้อง
ให้เขาจับปาดให้เจ้าก็ไปปิ้งรถกับหย่อมัน เพราะว่าไปชอบมันก็หิวเข่าพี่น้อง กินข้าวกลางดึก
ล่มตัวที่สองพี่น้อง ล่มสองตัว
ไอ้ติดแดงไม่ได้แดงแล้ววะ
ฮะ
ไม่แดงแล้ววะ
เห็นแต่เจ้า พี่น้อง
โตคือบ่เว้าเช้าแม่เอียงซะ
จังเนาะ
ฮะ
มันเละไปจ้ะ
ค่ะ ซอยตู้
ผ่าซอยจะหน่อยพี่น้องจังสิปิ้งกิน
ฮาซิปิ้งเลย ไม่ได้กินดิบนะ
เอากินข้าวแม่หันเอากินข้าวแม่
เขากินชุกเนาะ
กินข้าวบ่หัน
ปิ้งกินสุก
ไม่ได้หรอคะที่บอกไม่บอก
เขาแล่นลงมาทางอันนี้อ้อย
หืม
มาเสนาดูมาในควันกุ๊ก
บ่
เออบัดว่าภาคปากซองไปพูด ลงดอกโดนป๊าดคนหมู่แรง
แม่นและ ในหน้าก็แห้งได้แน่นบ้านนาปังเออหน้าหัวค่ำน่ะก็แห้งเติบเลย
จักแล้วเฮามาก่อนตูนบ่ทันมีผล
โอ้ฝนสิเว้าบ่ทางนั้น
ว่าแน่นอนพ่อเฒ่าก็ยังบ่ได้เอาเข้า
เออถ้าเบิ่งเขาเจ้าซอยพี่น้องถ้าปิ้ง
มาชื่อนี้เห็นว่ากระจุด
ซี้นเอาไปลวก
โอ้ยเห็นว่ากูเว้า
แล้วก็มาซอยเนาะมีลาบสุกลาบดิบ
กี้ กี้
แล้วก็แยกซี้นเป็นตอนไว้นำเนาะ
ไปย่างมากินเลยนะ
คนซอยซี้น
บ่ได้เอาเด้อพะลาเอาชีนมันสำลามากินได้
มาอีกแล้วพี่น้อง
บ้าบ่เบิดง่วงสิไปย่างพะลากินได้มันกินบ่ได้เขียว
กะละมังหนึ่ง โอ้
น่ะมาบัดนี้ยังมีแต่กระดูก
เพี้ย
นี่พี่น้อง กำลังปิ้งพี่น้องเสือฮ้องไห้
ร้านอาดีมาแต่บ้านเมืองไทย
เข้ามาใกล้ๆลูก
นี่
เนาะเนาะ
แม่คอยอ่ะโอ้ยคอยว่า
พี่น้องเสือฮ้องไห้นี่ออกมือนะ
เดี๋ยวหาร้านผัดบุเห็น
พี่น้องสีเหลืองอ่อยต่อยเลย
กินกับแจ่วเพี้ยเนาะ
เนี่ย
อีพิการนั่นแหละ
แจ่วเพียคมๆพี่น้อง
บอกจ่านะ
เออบอกจ่า
ปลาแซ่บตอนดึกพี่น้อง
น้องจ่าลูกอีก้าบอกสาวซอน
หิวแล้วหิวแล้ว
แม่มันนั่นอีก้าบ้านเมืองไทยร้านอาดีนั่นแหละ
ได้กินของแซ่บวันนี้
ทั้งกินทั้งซอยเนาะ ให้ก็กินก่อนเด้อ
เป็นลูกป้าอาซอนนี่แม่มันน่ะ
อืม
เอามาใส่ในเกลือ
ถ้าจักหน่อยพี่น้องจักหน่อยก็สุก
ใหญ่มันหน่อยดิ
แจ่วกับแจ่วเพียคมๆสุดยอด
เด้ผักครับ
ข่อยนี่พลาปากข่อยชื่อเมีย
พี่น้องถ้ากินแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยเนาะ นี่แจ่ว
แจ่วเพี้ย
แจ่วเพีย
เกลือให้ใส่ลูก
ถ้าจักหน่อยนะพี่น้อง
โอ้อันรถหม้อนะมันหน้าเราได้กันนะอีกเมื่อไร
ซอยแผนกซอยบัดนี้
นี่ แซ่บ
กินแหละ
โอ้ยน้ำมันสวยมันสิบ่แซ่บเลยล่ะ
กินจุ่มไปจุ่มมา
โอ้โห
ว้าว
ก็มาไม่ค่อยหรอก
เอากินเถิดพอแล้ว
นี่ โอ้น่าดังบ่คักกินแบบนี้เลยบ่
นี่
ซิมก่อน
อ้อยกูก็ได้
นี่
โอ้แล้วก็โทรน้ำมาคนอยู่ตามดังนี่นะ
เชียวให้
ว่าบ่ได้ไปนะว่า
กินกับผักหอม
ขอเมียเกี่ยวก่อนว่า โอ้หายเกี่ยว
นั่งเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำอยู่ไม่โดนหัว ไม่โดนหัวเจ้าจังหน่อย
อย่างเงี้ยฮะ
<laughs> จะนั่งประจำเก่าไว้เนาะ
โอ้
เอาตังค์ถ้าจะไปนั่ง
อืม นี่ก็บุคักบัด
เอา จะจมยังเนาะพี่น้องจมเปรียกก็จม
นี่พี่น้อง
ถือว่าไก่เจี้ย
เอิ้นทับสิบกีบ
สาพันหรือเบาบ้านเฮา
คันนี่บานเป็นผู้
พัน
ใส่กัน
เจ้าถกจะค้อนไปเลยได้เนี่ย
จานหยาบ เลิศแซ่บรส
เฮ้ยมาทั้งหลัง นั่น
แม่พาอย่างนี้
ไปกินอยู่เตียงติจึงได้นั่ง เอาเนาะ
บอกกินแหละครับ
<laughs> เจ็บบ่
มาหมดแล้ว มันลื่น
เงินไปหาเขาหรือเปล่า เอานี่ให้กระเจ้า
ปั่นอีแม่ติซอยปั่นอีแม่มติ
ไม่หัก
นี่เจ้าให้
ชิมก่อน
โม่อันเชื้อก็มันสิห้องไห้แล้วมันแช่
เฮาแซ่บจนอยากให้แรกและผู้ได้มาซ่ากับเบิร์ดอันนี้เขาเลยให้
เดี๋ยวว่าเสื้อห้องหายเดี๋ยวว่าจ้าง
ไม่ได้หูพะเนี่ย
เสื้อห้องหาย
บ่ มันหน่อย
เบนตาผมปกแล้วไปตัดผมเด้อ กินตอนดึก ใส่ข้าวบ่ได้กินบ่ แซ่บพี่น้อง มันชดเนาะ กินแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปแล้วก็บ่ได้อยากดอก
เมื่อกันแลนเวีย
มื้ออื่นก็บ่ได้อยาก กินแต่ตอนนี้แล้วก็แล้วเลย ข้าวปุ้นก็แล้วงานพุ่นมาสิอยาก
แซ่บดีพี่น้อง อดแซ่บ
อยากผู้ปิ้งยังบ่ได้กินอยู่
เขาจนว่า ปุ๊บเบิดช่องบ่ต้องปุ๊บก็เจ้าว่าโอ้ความจริงเลยนี่นะเขาจนให้เขาเฮ็ดเบิดเลย
โอ้แซ่บเด้อ
เขาก็หากสิกินนี่ตัวนี้นะปิ้งเอา
ทำพันหนึ่ง
เออ เขาก็บ่ได้กินตัวที่หนึ่งทำมาเที่ยวเขาบ่อยากเลยเขานอนเขารออยู่ เอาเพิ่น
แต่ผักบัว
มาแล้ว
พี่น้อง
พ่อบ่กินบ่
ครับ กินเลยถ่ายคลิปก่อน
บ่ให้ปุ๊บ
ไม่ยากดอก ไปเอิ้นเพิ่น
บ่ได้มีอย่างอื่นเลยนี่ฮะนี่ได้เสียตัวไหนนี่จะกินตัวไหนนี่
อยู่ข้างพุ่นก็เจ้าก็กินคือกัน
ฟองโต
ซอยตอนแจ้ง
บ่แม่นเว้าซื่อๆ เดี๋ยวนี้ยังครบเบิด เดี๋ยวนี้ข่อยเฮาบ่กล้าปลุกนี่ ก็ลุกมาก็ตับนี่ จีกมาโจดนั่นน่ะนะ ตับกีบอันนั้นน่ะ เพิ่นเอาออกมาให้เพิ่นนี่ แนวห่อเด้ นั่งลง อย่าเว้าซื่อๆ นะ ให้เรากินโลดได้ เออ นั่นแหละ
กินอยู่อะตอนดึกพี่น้อง ตอนสิแจ้งแล้วเด้ ตี 4 ตี 3 กว่าๆ สิตี 4 พี่น้อง เจ้าเฮ็ดเวียกตั้งแต่มื้อวานจนฮอดมื้อใหม่
ไม่นอนนำหมู
เอาออกแต่งให้เพิ่น เฮาเนี่ยเว้าซื่อเด้อพี่นาง
นี่พี่น้อง
เออ เราไปไสล่ะ เรานอนนี่เนี่ย เรานอน เรากินข้าวแล้วเราก็ไปนอน
นี่นอนนี่ นี่ นี่ นี่
พี่น้อง
เราสิไปตีหูเจ้า
อ๋อ
ตีแล้วยังว่าเรา ทีแรกเขาเล่า
เอาอีก โอ้
ว่าวันนี้นี่เราโชว์กันอยู่นี่ จับแล้วตัวเองว่ะ
อร่อยเหาะพี่น้องเอ้ย สุดแซ่บนำเนื้อนี่แหละพี่น้อง
ผู้เว้าแข็งๆ
ซองไห้ก็แซ่บสุด
ชิ้นยังไม่กิน
อันนี้เป็นซี้น อันนี้ค่ะ
ในเช้าเรียบคือดัง
เอามา เฮาก็บ่ฮักก็กินนี่ครับ เขาโหลดเขาก็ปิ้งปลาแรมนี่ เฮาบ่อยาก เฮาก็เลยบ่จักแต่งไว้เจ้าว่าสิไปบ่ได้เมียเจ้าบ่ เรานอน เราก็จนหนึ่ง
นี่พี่น้อง
เออ หม้อก็เฮามีอยู่
กินสไตล์สลอย
ดองใบเตยค่ะ ล้มงัวสองโต
จังน่ะเขาแบ่งไว้อยู่พุ้น อันนี้
เจ้าให้งัว
ลุงนกหากะมา
แม่น
แซ่บแซ่บกินแบบนี้เด้อ
เจ้าให้งัวเฮาตัวหนึ่ง งัวเฮาอีกตัวหนึ่ง
ล้มงัวสองโต
ล้มงัวสองโตพี่น้อง
คั่วไว้แล้วตั้งแต่กลางคืนแหละ
งัวตัวแรกนะล้มหว่าง 11 โมง แล้วก็พอดีเที่ยงคืน พอดีแล้วจากเที่ยงคืนก็ล้มอีกโตก็พอดีเกือบแจ้งพี่น้อง เกือบตี 4 นะ ถ้าก็แล้ว เขาเจ้าก็ยังบ่แล้วดอก ยังปอกๆแปกๆกันอยู่ทางนอก
พันกระดูก ปลามันคนมาลายนะ
แม่น
แล้วมากินอย่างอื่น
แล้วพี่น้องแซ่บ อดใจบ่ไหวแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง อดใจบ่ไหวแล้ว
เราอยากแห้ง
หิวข้าวแล้ว บ่ไหวแล้ว
ลงกลางเลิกเลยคลิป
มาตั้งแต่ 11 โมงปลาย 12 โมง หากสิได้กินข้าวพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี